5 ข้อต้องรู้ก่อนกิน Astaxanthin เป็นสารตัวหนึ่งที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายเราเยอะมากๆ โดยเฉพาะเรื่องความสวยความงาม พบได้ตามอาหารที่มีสีแดง ส้ม พบมากในแซลมอน กุ้ง ปู แต่มากที่สุดเลยก็คือสาหร่ายสีแดง 5 ข้อที่เป็นประโยชน์นะ ข้อ 1 ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าตัวอื่นๆ สูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่าอย่างเงี้ย ข้อ 2 ช่วยต้านมะเร็งได้บางชนิดเท่านั้น แต่การทดลองเนี้ยยังอยู่ในเซลล์อยู่ เขาแค่เชื่อว่าถ้าในเซลล์ช่วยลดลง นั้นในคนก็อาจจะมีส่วนช่วยลดเซลล์มะเร็งได้ ข้อ 3 ช่วยให้คุณผิวสวยหรือแก่ช้าลงนั่นเอง เพราะเขามีการทดสอบแล้วว่าคนที่กิน Astaxanthin แล้วก็ทา Astaxanthin ประจำเนี่ยรอยตีนกาเนี่ยมันลดลงร่องมันตื้นขึ้น 4 ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ เพราะว่ามีผลช่วยให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ความดันลดลง ลดไขมันไม่ดีในร่างกาย ข้อ 5 ช่วยบำรุงข้อ ช่วยลดการอักเสบทำให้การปวดข้อเนี่ยดีขึ้น ใครที่ควรเลี่ยงคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง คุณแม่ตั้งครรภ์ให้นมบุตร แล้วก็คนที่แพ้อาหารทะเล จริงๆสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยถึงแม้มันจะมีสูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า สูงกว่าแคทีซินในชาเขียว 800 เท่า ให้คุณยึดหลักสายกลาง กินอาหารให้หลากหลาย คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องกินจากสาหร่ายสีแดงจากปลาแซลมอนกุ้ง คุณอาจจะกินจากพืชผักอย่างฟักทองมันหวานไข่ กินอย่างเงี้ยสลับหมุนเวียนกันไป อันเนี้ยจะดีเพราะร่างกายคุณจะได้สารอาหารหลากหลาย แล้วร่างกายก็จะแข็งแรงสุขภาพดีหน้าเด็กแบบปลอดภัย เพราะว่าร่างกายเรามีเซลล์หลายเซลล์อวัยวะหลายส่วนต้องการสารอาหารที่ไม่เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเจาะจงว่าตัวนี้ตัวนี้เท่านั้น